สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ใน แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ตอนนี้เรา น่าจะเลือกเป็นโอ้เจอตัดข้างนะครับเจอตัดข้างก่อนเลย ผมเดินเลือกเป็นมาตรฐานนะครับ คู่แข่งจะกินไปทางไหนดี คู่แข่งเกมหลุดนะครับ <laughs> หลุดออกจากเกมเฉยเลย เป็นกากบาทแดงนะครับ ออกมาแล้วกลับมาแล้วนะครับ คู่แข่งน่าจะเน็ตไม่ค่อยดี กำลังรออยู่ว่าจะกินไปฝั่งไหน อ๋อกินมาฝั่งนี้นะครับ เขาไม่กินมากลางกระดานแปลกดีเนาะกินมาทางนี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าเราจะรับยังไงนะครับ เราก็ขึ้นทรงปกติที่สำหรับเอาไว้รับ ตัดหน้าหรือว่าตัดข้างได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว เขาจะมาทรงไหนก็ช่าง เอาเข้ากินไปดูสิเขาจะต่อเขาต้องต่อแล้วเนาะ ไม่ต่อก็ปล่อยให้กินฟรีคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไปทรงนี้ ไปเตรียมกินฟรีอ้าวเตรียมกินฟรีอ๋อเขาเตรียมต่อ งั้นเราแทรกเลยเพื่อให้เขาต่อ ถ้าเป็นแบบนี้เราได้เปรียบนะ พอต่อเสร็จเราจะเดิน19 16นะครับ เพื่อไปกดดันให้เขาขยับหมากท้ายนะครับ เราก็เข้ากินเลยนะครับเข้ากินเลย มีจังหวะทิ้งร่มไหมเอ่ยมีอยู่นะ มีเฉยเลย ผมลืมดูนะครับทิ้งร่มได้นะครับเนี่ยทิ้งร่มได้ นั่นไงโดนแล้วผม <laughs> โดนเข้าแล้วนะครับแต่ว่าเขาเสียเปรียบตรงจำนวนนะครับถามว่าทิ้งได้ไหมทิ้งได้นะครับ แต่เขาเสียเปรียบจำนวนมาก เพราะหมากเขาเหลือน้อยนะครับ2 ต่อ 4นี่มันคงจะไม่ไหวนะครับ เราก็ข้ามเส้นไปเลยเราไม่ต้องกลัว ถ้าเขาไล่ไม่ทันก็คือจบนะครับ เขาเข้ากินตัวนี้ เราก็ไป อย่างมากก็คงไปขวางไว้หมายเลข11เราก็ขึ้น ไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับดูว่าเขาจะควบทันไหม ผมคิดว่าคงไม่ไหวนะ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผมเข้ากินประมาทเกินไปอย่าเลียนแบบนะครับ ลืมคำนวณดูว่าคู่แข่งสามารถ ทิ้งร่มตัวเองได้นะครับ ถ้าลองมีเขามีหมากเยอะกว่านี้ เขามีตัวเบี้ยเยอะกว่านี้ผมเผลอๆผมแพ้เลยนะครับ ห้ามเลียนแบบเด็ดขาด <laughs> ห้ามทำตามไม่ใช่ห้ามเลียนแบบ ห้ามทำตามเด็ดขาด ทฤษฎีนี้ไม่ดี นะครับ ทีนี้เราก็สบายใจแล้ว ช็อตนี้ถือว่าเราชนะไปแล้วนะครับ2-4กิน1ตัวก็จบ โอเคคู่แข่งน่าจะยอม โอเคครับ ขึ้นไปครับ มา เป็นทรง5แต้มบ้างครับเราเดินทรง5แต้มบ้าง เราไม่เดินทรงนี้มานานแล้วนะครับ <laughs> ขอเดิน5แต้มบ้าง อ้าว เข้ามาซะแล้ว แบบนี้เราก็ต้องย่อ เขาเข้ามาคล้ายๆก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าจะเป็น อีโต้แต่คงเป็นมาตรฐานเลยครับช็อตนี้ เป็นมาตรฐาน เราต้องต่ออย่างเดียว ไปครับกินเข้าไป ยกหางกลางปีกขึ้นมา ขึ้นไปครับ อ้าวโดน2ครับไม่สนใจแหละขอกินไปก่อน ไปครับ เข้าฮอตกิน หลบก่อน รอดูคู่แข่งครับคู่แข่งเดินขึ้นมา ไล่กินก่อน ประกบไว้ก่อน ไล่กิน อ๋อ เดิน3มา7ก็น่าจะดีนะ เราจะได้กินคืนนะครับ เราจะได้กินคืน3มา7อ้าวเดินให้เรากินนะครับ <laughs> โอ้สงสัยยอมแพ้นะครับ เดินให้กินใหญ่เลย อ๋อก็ไปเข้าฮอตสิครับไปเข้าฮอตเลย เดินให้กินอีกแล้ว แกน่าจะยอมแพ้นะครับคู่แข่งโอเคครับ สวัสดีครับมาดูเกมที่3ที่4ครับผม จะโดนตัดหน้าขึ้นไปเลยครับ ไม่โดนยังไม่โดน ขึ้นไป โดนแล้ว <laughs> โดนจนได้เพราะขึ้นลักษณะนี้ส่วนมากก็จะรอตัดหน้าเลยครับ ลักษณะการขึ้นแบบนี้ มา ขึ้นมา ตวัดไปครับ เอ้าโดน2ไปนะครับตัวนี้ล็อกไปเลย โดน2แต่ผมใช้หมายเลข26กินนะครับ เราได้ฟรีไป1ตัว ถือว่าเราได้เปรียบต่อเข้าไปลดจำนวนเบี้ยเข้าไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคเนาะ เวลาได้เปรียบตรงนี้ให้ลดจำนวนเบี้ยไปเรื่อยๆ แทรกเข้าฮอตซะนะครับ ขึ้นไป มาตรงนี้ หลบมาก่อน น่าโดน3จริงๆเนาะ เอ๊ะถ้าสมมติว่าอันนี้อยู่ตรงนี้จะดีมากเลย แต่โดน2ก็เอาโดน2ก็เอา <laughs> โดน2ก็เอาครับ ไล่กิน ไล่ไป กินมาทางนี้ครับ โอเค คราวนี้เดินหลังเราจะเล่น5แต้มนะครับ เราจะเล่น5แต้ม คู่แข่งขึ้นมา เกมที่แล้วเราก็ขึ้น5แต้ม มาแล้วน่าจะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดูลักษณะการขึ้น น่าจะเป็นแต้มสามเหลี่ยมใหญ่ นี่แหละครับ31 27ไหมนั่นเลย31 27ทีนี้จะได้ดูว่า วิธีรับสามเหลี่ยมใหญ่รับยังไงนะครับ เอ้าเดินให้ผมกิน2เฉยๆเหรอ ใช่ไหมนี่คุณ <laughs> แกน่าจะคิดผิดนะครับ แกน่าจะคิดผิดมหันต์เลยงานนี้ เอ้าเข้ากิน2อีกเรา <laughs> เล่นให้สนุกสนานนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นี่เขาร่มเขาทำเป็นนะเขาทำเป็นนะครับ ถือว่าเขาทำเป็น ไปทรงนี้ ต่อขึ้นไป ให้ได้เปรียบนะครับให้ได้เปรียบ ขึ้นไป ขึ้นมา บังคับไว้ ไม่ให้ออกมาได้ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ง่ายนะครับสำหรับบางจังหวะบางเวลามันก็เล่นได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ชนะไปนะครับ4เกมนี้